มาซอยปีแน่สองมือขึ้นมาสองมือขึ้นมา ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาปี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 แน่ไอ้สิขาดใจตายแล้วย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี
ใครชอบฟังเสียงแนวประมาณนี้บ้างครับ ชัดๆ คมๆ โป๊ะๆ เหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมจะชอบ เครื่องเคาะเนี่ยนะครับ ชัดก่อนเลย คืออัดแล้วไม่แตกเสียงไม่บี้นะครับ ประมาณเนี้ย
รอบหน้าช่วยกันโยกนะคะ ว่าสิไปหาบอนกูละอยู่ฟ้าคูไปแล้ว
นะครับคือผมจะเป็นคนที่ชอบแนวเสียงกว้างๆโปร่งๆนะครับ ไม่ไม่บี้อัดแล้วนะครับ ผมฟังรู้เรื่องนะครับ ก็เลยทำปรีตัวรากหญ้ามานะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ที่ลูกค้าได้ยินเลยนะครับ แล้วก็ลูกเบสก็จะอยากได้แนวแบบลูกโตๆใหญ่ๆนะครับ ประมาณเนี้ย
แน่ไอ้สิขาดใจตายแล้วย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ็บหลายผู้นี้ปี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 เกือบตายมาเอาปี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 แน่ไอ้สิขาดใจตายแล้วย้อนว่าผู้นี้ปี
นะครับ ก็ใครที่ชอบเสียงนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมก็ทักเข้ามาหาผมได้นะ ทางช่องทางการติดต่อนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ในคำอธิบายคลิปนะครับผมก็ตัวเนี้ยนะครับเป็นงาน Modify แท้ๆจากทางร้าน JKT นะครับผมราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้มีประกันพังซ่อมฟรีให้ด้วยนะครับ ผมลูกค้าไปใช้งานยาวๆได้เลย แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเดือนตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอัปเดตเป็นตัว เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือจะใส่เป็นตัว volume กันฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมปกติเนี่ยก่อนหน้านี้จะจะเป็น volume ธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ซื้อไปก่อนนั้นเนี่ยที่ถ้ามีปัญหาก็ส่งกลับมานะ ผมเปลี่ยนให้ได้ตลอดนะครับผมไม่มีวันหมดประกันยกเว้นลูกค้าไปรื้อซ่อมเองก็จบกันแค่นั้นนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานมีปัญหาส่งกลับมานะครับ เบอร์โทรก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ ผมก็โทรหาผมได้เลยหรือว่า ที่อยู่ผมก็อยู่ในใบรับประกันที่ส่งไปให้ลูกค้านะครับ ก็ส่งเข้ากลับมาเคลมได้ตลอดเลยนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมงานโมแท้ๆจากทางร้าน JKT นะครับผมท่านซื้อปรีโมมาจากไหนผิดหวังมาจากไหนนะครับผมไม่รู้นะแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจนะครับผมกับปรีโม JKT ดูนะครับลูกค้าที่ไม่จบมาจากที่อื่นนะครับมาจบที่ผมหลายคนแล้วนะครับผมลองเปิดใจดูนะครับนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มแน่นอนกับเครื่องเสียงที่ลูกค้าติดไปนะครับผมจะอัพเสียงอัปเกรด เครื่องเสียงรถยนต์ของลูกค้าเนี่ยให้ดังดีขึ้นได้นะครับผมการันตีให้เลยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ